สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสาว 16 ดับหลังฉีดไฟเซอร์เข็ม2เมื่อช่วงเย็นวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่วัดศรีล้อมแสงเมืองมาตำบลเวียงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดลำปางซึ่งใช้เป็นสถานที่จัดงานศพนางสาวออนจิราจรุณโรจน์ณอยุธยาหรือน้องอุ้มอายุ 16 ปีนักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกวิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปางซึ่งเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาภายหลังจากเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเข็มที่ 2 เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 64 เพื่อสอบถามถึงสาเหตุกับครอบครัวผู้เสียชีวิตจากการสอบถามนายธนพิษและนางอังคณาจรุณโรจน์ณอยุธยาพ่อและแม่ของน้องอุ้มซึ่งยังอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจเผยกับผู้สื่อข่าวว่าน้องอุ้มจากครอบครัวเร็วเกินไปโดยไม่ทันตั้งตัวและไม่มีลางบอกเหตุใดๆก่อนเสียชีวิตน้องอุ้มเข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่ 1 เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 64 ซึ่งหลังฉีดก็มีอาการปกติและมารับวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่ 2 เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 64 หลังฉีดเสร็จก็กลับบ้านตอนแรกอาการก็ปกติดีแต่พอช่วงวันที่ 28 ถึง 29 ตุลาคม 64 น้องอุ้มเริ่มมีอาการปวดท้องคล้ายท้องเสียและมีอาเจียนร่วมด้วยตอนแรกคิดว่าอาหารเป็นพิษก็ไม่ได้คิดอะไรน้องอุ้มก็เข้าห้องน้ำและอาเจียนเป็นน้ำออกมาเป็นระยะตลอดทั้งคืนจนเริ่มอ่อนเพลียจึงให้ทานยาพาราทุก 4 ชั่วโมงและให้ทานโจ๊กเกลือแร่และซื้อยาแก้อาเจียนมาให้ทานจากนั้นอาการท้องเสียก็เริ่มลดลงก็ยังมีอาเจียนเป็นระยะระยะอยู่พ่อและแม่น้องอุ้มเล่าต่อว่ากระทั่งวันที่ 30 ตุลาคม 64 น้องอุ้มเริ่มอ่อนแรงเริ่มมีอาการหายใจติดขัดหายใจทางจมูกไม่ได้ต้องหายใจทางปากและเริ่มมีอาการอ่อนเพลียจนต้องคอยประคองและเริ่มลุกไม่ไหวกระทั่งช่วงวันเดียวกันอาการเริ่มไม่ดีเพราะเริ่มหายใจไม่ได้จึงโทรเรียก 1669 ให้มารับตัวไปโรงพยาบาลลำปางเมื่อไปถึงโรงพยาบาลหมอนำตัวเข้าห้องฉุกเฉินตรวจร่างกายระบุสาเหตุว่าน้ำตาลในเลือดสูงถึง 400 หรือเบาหวานและเกิดภาวะเลือดเป็นกรดกระทั่งเริ่มหายใจเองไม่ได้หมอต้องเจาะคอใส่ท่อช่วยหายใจก่อนจะนำตัวเข้าห้อง ICU จากนั้นครอบครัวได้ติดต่อสอบถามหมอหลังน้องอุ้มนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล1คืนหมอบอกว่าลูกติดเชื้อในกระแสเลือดต่อมาหมอบอกว่าความดันต่ำและมีภาวะเม็ดเลือดขาวมากกว่าเม็ดเลือดแดงหัวใจเต้นผิดจังหวะต้องใช้เครื่องปั๊มหัวใจจนกระทั่งเช้าวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาหมอบอกว่าหัวใจน้องหยุดเต้นและเสียชีวิตรวมเวลาเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลประมาณ 3 คืนซึ่งผลการชันสูตรเบื้องต้นที่โรงพยาบาลระบุว่าน้องเสียชีวิตด้วยสาเหตุเลือดในปอดมีริ่มเลือดอุดตันร่วมกับการติดเชื้อในกระแสเลือดพ่อและแม่น้องอุ้มระบุพ่อและแม่น้องอุ้มเล่าต่อว่าระหว่างที่ไปรับศพน้องอุ้มออกจากโรงพยาบาลพ่อและแม่ไม่ได้สอบถามหมอว่าอาการเสียชีวิตลักษณะนี้อาจเกิดจากผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนหรือไม่ซึ่งครอบครัวสงสัยว่าทำไมใบรับรองการเสียชีวิตน้องกลับไม่มีการระบุถึงเรื่องวัคซีนเลยและที่สำคัญครอบครัวไม่มีกรรมพันธุ์เป็นเบาหวานและน้องไม่เคยเป็นเบาหวานมาก่อนแต่ทำไมหมอถึงบอกว่าลูกเป็นเบาหวานมีน้ำตาลสูงถึง 400 ซึ่งจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาสอบถามเรื่องราวใดๆเลยซึ่งครอบครัวอยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบอย่างน้อยก็มาช่วยเยียวยาครอบครัวบ้างเพราะเชื่อว่าการเสียชีวิตของลูกครั้งนี้เกิดจากผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนซึ่งยอมรับว่าทำใจยากมากที่ลูกจากไปเร็วแบบนี้ด้านเพื่อนๆในห้องเรียนของผู้เสียชีวิตที่มาร่วมงานและมาช่วยงานศพเล่าว่าในห้องเรียนมี1คนที่ไม่ยอมฉีดวัคซีนส่วนเพื่อนที่เหลือเข้ารับการฉีดทุกคนซึ่งคนอื่นๆก็จะมีอาการเล็กน้อยเช่นเจ็บบริเวณแขนและมีไข้บางเท่านั้นยอมรับว่าตกใจมากที่เพื่อนเสียชีวิตเพราะเป็นช่วงเรียนออนไลน์ที่บ้านจึงไม่ได้เจอกันแต่อุ้มเป็นเพื่อนที่ดีชอบช่วยเหลืองานเพื่อนเสมอทุกคนก็เสียใจมากที่เพื่อนจากไปเร็วแบบนี้อย่างไรก็ตามขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ